สวัสดีครับ ผมพัฒน์พรพิพัฒน์นะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ทั้งวันเลยไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ ก็อยู่บ้าน ก็เลยถือโอกาสได้มีโอกาสได้มารีวิวสินค้าตัวหนึ่งนะครับ ที่ดูแลนะครับสุขภาพของพัฒน์มาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะนอนดึกแค่ไหนเอาอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ NUTRIGA นะครับหนึ่งเม็ดนะครับ มีคุณภาพมากๆนะครับ เห็นเครื่องหมายไหมครับ อย. ฮาลาล ไอ เอ เอฟ ทุกอย่างครบเครื่องเลยนะครับ ครบสูตรตามผลิตภัณฑ์ของ Successmore นี่ต้องครบสูตรทุกด้านนะครับ แล้วก็อยากบอกว่าหนึ่งเม็ดเนี่ยนะครับ สามารถดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณนะครับ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกัน แล้วที่พัดทานนะครับ เม็ดแรกรู้สึกได้เลยนะครับ ก็คือว่า ทำให้พัดได้หลับลึกตื่นมาเนี่ย พัดนอนเนี่ยก็ประมาณตีหนึ่งเที่ยงคืนนะครับทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับ ทานไปหนึ่งเม็ดรู้เลยครับ ตื่นเช้ามาไม่มีการเพลียเลยนะครับ สดชื่นกระปี้กระเป๋าออกไปทำงานได้เลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ เนี่ยแหละครับ ดูแลง่ายๆครับ วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอน อย่าพลาดนะครับ